สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะจ้าพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะจ้ามื้อนี้อยู่กับเซลนิ่มคูโบต้าบันดุงคือเก่านะจ้าคูโบต้าบันดุงอำเภอบันดุงจังหวัดอุดรธานีนะจ้ามื้อนี้นะจ้านิ่มจะมาเว้ารายละเอียดสู่ฟังนะจ้าว่าโปรโมชั่นเดือนนี้นะจ้าดีแบบใด แต่ละรุ่นนะจ้าจะมีรุ่น สามสิบสอง แรง สี่สิบ แรงแล้วก็ห้าสิบ แรงนะจ้าเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นดีๆของ จ้า นี่ก็เป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้าของคูโบต้าบันดุงนะจ้าอยู่จังหวัดอุดรธานีนะจ้าอำเภอบันดุงจังหวัดอุดรธานีนะจ้าโปรโมชั่นเดือนนี้นะจ้า สุดพิเศษอีหลีเลยจ้าเริ่มต้นดาวน์ เอ้ยบ่แม่นสิ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะจ๊ะอันนี้เป็นรุ่นที่ฟรีดาวน์จ้าเป็นรุ่นสามสิบสองแรงนะจ๊ะผู้ใด อยากใส่รุ่นน้อยประหยัดเงินนะจ๊ะกะแนะนำเป็นรุ่นสามสองหนึ่งแปดคันนี้เลยได้อุปกรณ์ไปสามอย่างจ้าลูกค้าบ่ต้องใส่เงินดาวน์ก็สามารถออกรถได้เนาะจ้ะเดี๋ยวให้เบิ่งเป็นรอบๆคันเลยนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวรถบวกใบดันนะจ๊ะใบมีด จ้ะตัวนี้เป็นตัว แอล สามสองหนึ่งแปดนะจ๊ะเป็นรุ่นกระทัดรัดนะจ๊ะบ่เน้นรับจ้างปานใดแต่ว่ากะเฮ็ดในครัวเรือนของเจ้าของนะจ๊ะ รุ่นต่อมาก็สิเป็นรุ่นสี่สิบแรงจ้ะสี่สิบแรงกะ อ่า เป็นรุ่นใหญ่ก็สามสิบสองแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะจ๊ะตัวนี้หันเน้นกะเน้นทำหน้านะจ๊ะเน้นทำหน้าสามารถเฮ็ดให้ได้บ่เฮ็ดเฮ็ดให้กะสามารถเฮ็ดได้จ้ะแต่ว่ากะ อ่า หน้าเน้นเน้นหน้าดีกว่านะจ๊ะเนาะตัวนี้วางเงินดาวจะอยู่ที่ ห้าพันบาทเท่านั้นจ้ะห้าพันบาท ได้หยังไปแน่ได้ตัวรถใบดานแล้วก็พันหลังตัวหนึ่งคือกันจ้ะ แล้วก็ลอตเตอรี่จ้ะแถมไปนำเนาะ จ้ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะจ๊ะ นี่เขามีให้เลือกกันหลายคันเลยจ้ะแต่ก็มีสีเดียวเป็นของคูโบต้านะจ๊ะ จ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งนะจ๊ะเป็นรุ่นห้าสิบแรงจ้ะ ห้าสิบ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดก็จะใหญ่ขึ้นมาจาก แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ขึ้นมาอีกนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่สามารถเฮ็ดอ้อยก็ได้เฮ็ดนาก็ได้นะจ๊ะเป็น ได้ทั้งสองอย่างนะจ๊ะ จ้ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้วางเงินดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นจ้ะหนึ่งหมื่นบาทก็ได้อุปกรณ์ครบชุดไปคือกันนะจ๊ะมีใบดันแล้วก็พานหลัง แล้วก็โรตารี่จ้ะ นี่ งามๆไปเลยจะได้เป็นฟอนฟอนการ์ดไปแล้วนะจ๊ะฟอนการ์ดสีดำเอาไว้ทากันไม่กันไรนะจ๊ะเวลาเข้าไปดันเนาะ อ่า งามจ้ะ เป็นรถใหม่นะจ้ะรถใหม่แกะกล่องเลย มีมือจับพร้อมสองฝั่งนะจ๊ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะจ๊ะเครื่องยนต์สี่สูบ ตัวนี้ หันสี่สิบแรงสิเป็นสามสูบนะจ๊ะสี่สิบกับสามสิบสองเป็นสามสูบ ตัวนี้ห้าสิบแรงเป็น ห้าสูบประมาณ <laughs> สี่สูบจ้ะ สี่สูบ กะ ผู้ใดกำลังเบิ่งอยู่เนาะจ้ะนิ่มก็ฝากนะจ้ะฝากกดไลค์ กดติดตามให้นิ่มนะเด้อจ้ะเวลามีโปรโมชั่นดีๆนิ่มก็จะอ่ามาบอกมากล่าวให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะจ้ะว่า อ่าโปรโมชั่นแบบใดดีแบบใด จ้ะผู้ใดที่รับชมอยู่เบิ่งอยู่ตอนนี้นะจ้ะสนใจอยากได้รถไถมาโดนแล้วนี่ฝากตัดสินใจเลยจ้ะ <laughs> กะเฮ็ดเรื่องกะบ่ยากเนาะจ้ะเฮ็ดเรื่องกะเอกสารกะบ่ยุ่งยากกะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนจ้ะคนค้ำคนหนึ่ง คนค้ำกะเป็นคนละทะเบียนบ้านบ่เป็นสามีภรรยากันจ้ะอายุไม่เกินหกสิบปี จ้ะเริ่มตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปีขึ้นไปจ้ะ ชาวไร่ชาวนาเฮานี่ล่ะจ้ะผู้ค้ำก็เอาเป็นคนละทะเบียนบ้านจ้ะเอาเป็นญาติพี่น้องเฮานี่ล่ะจ้ะ แม่นจ้ะอายุไม่เกินหกสิบปี จ้ะปรึกษาได้จ้ะสงสัยข้อมูลก็ โทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างได้เนาะจ้ะ เบอร์นิ่มกับเบอร์ศูนย์ แปดหนึ่งเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้าสี่แปดเนาะจ้ะ อ่า ผู้ใดอยากมาเบิงรถกะมาเบิงอยู่คูโบต้าบันดุงของเฮานะจ้ะ รถมีให้เลือกหลายจ้ะมีทั้งมือหนึ่งมือสองเด้อจ้ะเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนะจ้ะรถมีให้เลือกหลายเลยจ้ะ ผู้ใดอยาก มากะโทรหานิ่มได้จ้ะ จ้าฟังโปรโมชั่นดีๆของรถแทรกเตอร์แล้วอย่าลืมมาจองกับเซลนิ่มด้วยจ้าผู้ใดอยากจองก็โทรหานิ่มได้เลยเนาะสงสัยอันใดก็โทรหานิ่มได้เลยนะจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้านิ่มฝากไว้แค่นี้เนาะจ้าคลิปหน้าเดี๋ยวนิ่มสิมารีวิวรถให้เบิ่งใหม่นะจ้าว่ามีโปรโมชั่นแบบใดดีๆ ฝากลูกค้ากดติดตามให้นิ่มด้วยนะจ้า คลิปนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย